น้องทรายทราบมาว่านอกจากเป็นนักศิลปะบำบัดแล้ว ยังทำอย่างอื่นเยอะแยะมากมายทำอะไรบ้างคะ
ก็เป็นโปรเจกต์ที่ ออกแบบสีที่มีกลิ่นเพื่อให้คนตาบอดสามารถสร้างงานศิลปะได้ ก็คือเป็นนักออกแบบกระบวนการศิลปะ เพื่อนำกระบวนการนั้นน่ะไปใช้กับคนคนนั้น เฉพาะคนเฉพาะเรื่อง เพื่อให้เขาทำงานกับตัวเองได้ง่ายขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น ผ่านการทำงานศิลปะด้วยกระบวนการนั้นๆ อย่างเงี้ยค่ะ
พื้นที่สวยงามบรรยากาศดีๆ ที่คนทั่วไปออกมาใช้ชีวิต รับบรรยากาศกันนั้น คนพิการเองก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่มีไลฟ์สไตล์แบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าข้อจำกัดของคนพิการก็จะมีแตกต่างกันออกไปนะคะ ตามแต่ประเภทของความพิการ ที่เห็นชัดเจนก็จะเป็นเรื่องข้อจำกัดในการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆ รอบๆตัว และถ้าพูดถึงคนตาบอดที่เห็นชัดเจนก็คือข้อจำกัดด้านสายตาค่ะ และถ้าพูดถึงการทำงานศิลปะ อย่างเช่น การเต้น การวาดภาพและการแสดงของคนตาบอด เราก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าทึ่งนะคะ แต่ครูทรายนักศิลปะบำบัดและน้องทอฟฟี่ คนพิการทางด้านสายตา ซึ่งก็เป็นศิลปินอิสระที่เราชวนมาพูดคุยในวันนี้ บอกเราค่ะว่าคนตาบอดนั้นสามารถวาดรูปได้ทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่เขาไม่รู้และก็อาจจะยังไม่เคยมีใครบอก สวัสดีค่ะน้องทราย สวัสดีค่ะน้องทอฟ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ฟี่
ะ สัวัสดีค่ะ
บ
น้องทรายทราบมาว่านอกจากเป็นนักศิลปะบำบัดแล้ว
ค่ะ
ยังทำอย่างอื่นเยอะแยะมากมายทำอะไรบ้างคะตอนนี้
ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นครูใหญ่ชั่วคราวที่โรงเรียนอนุบาลเขียนหลักสูตรในการเรียนการสอนชั้นปฐมวัยค่ะ
อืม
แล้วก็ทำหลายอย่างเนาะทำเป็นศิลปินสร้างงานศิลปะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ น้องทอฟฟี่ล่ะคะ
อ๋อเป็นเยอะเลยครับ
เป็นอะไรคะ
ก็ถ้าตอนนี้ก็คือเป็น dance artist ครับก็คือเป็นศิลปินเป็นนักเต้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
เป็นพิธีกรรายการทีวีช่องหนึ่งแล้วก็เป็นคนเขียนบทละครช่องหนึ่ง
ค่ะ เป็นเยอะเป็นเยอะจริงๆ
<laughs> เป็นเยอะจริงครับก็
แล้วทั้งสองคนไปรู้จักกันได้ยังไงอะคะ
ก็ถ้าสนิทกันเริ่มรู้จักกันแรกๆก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า The Nose Thailand เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วค่ะ
The Nose คือจมูกเนี่ย
จมูกก็เป็นโปรเจ
จมูก
อันนี้
กต์ที่ ออกแบบสีที่มีกลิ่นเพื่อให้คนตาบอดสามารถสร้างงานศิลปะได้ค่ะก็เลยชื่อว่า
อืม
The Nose Thailand ค่ะ
ทรายคะ นักศิลปะบำบัดคืออะไร
เปลี่ยนไปทุกปีเพราะว่ามีคนถามทุกปี <laughs> เปลี่ยนทุกปี
เออทำไมอะคะ
อ่าฮะก็คือเป็นนักออกแบบกระบวนการศิลปะเพื่อนำกระบวนการนั้นน่ะไปใช้กับคนคนนั้น
อืม
เฉพาะคนเฉพาะเรื่องเพื่อให้เขา ทำงานกับตัวเองได้ง่ายขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้นผ่านการทำงานศิลปะด้วยกระบวนการนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นการ
อืม
อืม
ที่นักศิลปะออกแบบกระบวนการอะไรบางอย่างก็คือเพื่อ balance คนคนนั้นให้กลับสู่สมดุลมากที่สุด
อื
เท่าที่คนคนนั้นจะทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะอย่างน้องทอฟฟี่นี่ก็คือก่อนหน้านี้คือเต้น แล้วอยู่ดีใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ก็คือทำละคร
ทำละคร
ทำละคร
ค่ะ
เวทีมาก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
มาเต้นก็คือทำเกี่ยวกับเนี่ยครับเรื่องเกี่ยวกับบันเทิงอย่างเงี้ยครับเป็น
อือหือ
อืม
พวกนี้ใช่ครับ
แล้วเป็นมายังไงทำไมถึงมาสนใจในเรื่องของศิลปะ
อือหือ
เหมือนตอนแรกทำงานละครเวทีอยู่กับพี่คนนึงอย่างเงี้ยครับที่เกี่ยวกับละครเวทีกับคนตาบอดนี่ครับชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
The Blind Experience อย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนพี่เขารู้จักกับพี่ทรายมาแล้วมาตอนนั้นมันมีโปรเจกต์
ค่ะ
The Note ที่กำลังจะทดลองเรื่องสีพอดีแล้วก็เหมือนเขาก็พามาที่สตูดิโอพี่ทรายว่ามาเรียนรู้เรื่องสีอย่างเงี้ยครับเลยได้รู้จักพี่ทรายอย่างเงี้ยก็เมื่อเรามองไม่เห็นนะครับเราไม่เรา
อื ม ค่ะ ค่ะ
sense สีไม่ถูกเมื่อเรามองไม่เห็นเราตัดเรื่องศิลปะในชีวิตออกไปเลยว่า ศิลปะมันอาจจะไม่จำเป็นกับชีวิตเราขนาดนั้นแต่ว่า เราก็ยังสนใจมันอยู่นะแต่ว่าเลยได้ยินเรื่องโปรเจกต์นี้แล้วก็เหมือนพี่ก็ชวนมาเราเลยสนใจกลับมาสนใจอีกครั้งอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ อื มเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวก่อนที่ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยในเรื่องของโปรเจกต์ที่ทำกันช่วงนี้อยากที่จะให้ทั้งสองคน self check in ตัวเองกันหน่อยสิคะว่าถ้าเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงเรื่องสีกันแล้ว
อืม
อือหือ
แต่ละคนถ้ามองถึงสีเนี่ยเปรียบเทียบตัวเองคือสีอะไร
อืม
ท็อฟฟี่ก่อนเลย
อ่ะทอฟฟี่
อ่า <laughs> มันมีสองแบบเนาะคือในสีในความรู้สึกเราตอนนี้คือเราจะมีสีเหลืองที่เป็น
อือหือ
base หลักของเราอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีสีหนึ่งเรามองเป็นเรื่องสีน้ำเงินอะไรเงี้ยครับในเรื่องของการงานที่เราเป็นสีเหลืองเพราะว่าเหมือนเราอ่ะเป็นคนที่ทำนู่นทำนี่เยอะครับแปลว่ามันคือการที่เดินไปเรื่อยๆหรือบางอย่างเราต้องเป็นสีน้ำเงินเพื่อให้เราอ่ะจดจ่อหรือมีความเข้มข้นกับมันหน่อย
อื
อย่างเงี้ยถ้าเราเป็นสีเหลืองตลอดเวลางานของเรามันเหมือนมันจะเป็นแบบเป็ดไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีความเสถียรเป็นสีเหลืองแหละแต่เราเป็นสีเหลืองที่มีความหนักแน่น
ม อืม
กับสิ่งที่เราทำด้วยอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเราแบบนั้น
อืม น้องทรายอะคะ
ค่ะถ้าวันนี้ก็เป็นสีเขียวแล้วกัน
ทำไมอะคะสีเขียว
เออค่ะรู้สึกว่ามันแบบ
อืม
เป็นนิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วตัวแล้วนิ่งจริงเปล่า
ก็ถ้าในหน้าที่การงานก็เป็นคนนิ่งอยู่ <laughs>
อืม อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยทั้งสองคนสีแตกต่างกันเลยเนาะ
อืม
อืม
แต่อยู่ด้วยกันได้ยังไง
ใช่ ข้อดีของการที่มันไม่เหมือนกันเลยคือเวลามันมาอยู่รวมกันแล้วมันเกิดอะไรก็ไม่รู้อะขึ้นมาเต็มไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์ที่ทำกันอยู่ในช่วงเป็นคือค่ะ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันต่อในเรื่องของสีที่มีกลิ่น ที่ช่วยให้คนตาบอดเรียนศิลปะได้ดีขึ้น และโปรเจกต์ที่ครูทรายและน้องทอฟฟี่กำลังสร้างสรรค์กันนะคะ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกับโปรเจกต์ที่
อืม
ก่อนหน้านี้ก็เคยทำมา แล้วกำลังจะทำหน่อยสิคะว่าทำอะไรกันไปบ้างคะ
ถ้าก่อนหน้านี้ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนาะเป็น The Nose Thailand นะคะที่ทำสีที่มีกลิ่น
The Nose อ่าฮะ
อืม
เนาะเราก็รู้สึกว่าไอ้ที่เราทดลองเนี่ยมัน work ดังนั้นเราจึงเอาเข้าไปสอนในโรงเรียนสอนคนตาบอด
อืม
เดี๋ยวเล่านิดนึงสิคะว่าสีที่มีกลิ่นเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วทำงานยังไง
อืม
สีที่มีกลิ่นตอนนั้นก็มีแบบ
ค่ะ
co-founder อยู่ 4 คนเนาะที่มาจอยกันแล้วก็มาร่วมกันวางแผนเพื่อที่จะทำโปรเจกต์นี้ค่ะหนึ่งในนั้น
อืม
ค่ะ
ก็มีแบบมีทรายออกแบบกระบวนการศิลปะ
อืม
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Sense Designer คือแบบดีไซเนอร์นักออกแบบกลิ่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
เราก็จะช่วยกันตีความอย่างเงี้ยว่าอย่างที่ทอฟฟี่อธิบายเรื่องสีเมื่อกี้ทำไมเขาถึงรู้ว่าสีเหลืองมันดูร่าเริงขนาดนั้นหรือว่าสีน้ำเงินทำไมดูขรึมอย่างเงี้ย
อืม อ่า ค่ะ
Sense Designer จึงทำหน้าที่ดึงเอากลิ่นที่เป็นบุคลิกของสีอะมาใส่เข้าไป
อย่างเช่น
อย่างเช่นสีเหลืองเมื่อกี้ก็จะให้คุณภาพแบบดมแล้วรู้สึกว่าสว่างอย่างเงี้ย
ค่ะ เพราะฉะนั้นนักออกแบบก็จะต้องดมแล้วรู้สึกตามน่ะตาม feel นั้นตาม
ใช่ซึ่งเราคิดไปเองไม่ได้เราก็เลยต้องเชิญ
อืม
อืม
คนตาบอดและคนตาดี
อ๋อ ค่ะ
สักกลุ่มหนึ่งอะมาร่วม
อืม
พิสูจน์สิ่งนี้กับเราว่าสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราดีไซน์ออกมามัน
อ๋อ
work หรือเปล่า
ซึ่งสีอะมันเป็นตัวตั้งต้นใช่ไหมครับในการ
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานศิลปะแล้วก็มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับในโปรเจกต์เองครับมันก็จะมีเรื่องของเทคนิคศิลปะต่างๆที่ตัวคนตาบอดหรือคนที่เป็นคนตาดีที่เข้ามาเป็น partner กันเนี่ย
อืม
เข้ามาเรียนรู้ในวิธีการออกแบบของพี่สายที่ออกแบบในแต่ละ week ถ้าเราวาดรูปไม่ได้เราจะทำยังไงให้เราสามารถจับเส้นได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
มันก็เกิดเป็น
จริงเพราะว่าเหมือนโรงเรียนนะ
ใช่เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาจะเจอแค่คนตาบอดด้วยกันหรือคนพิการด้วยกันจนถึงอนุบาลถึงป
อ่า
.6 แต่ว่ามัธยมเนี่ยเขาต้องออกไปเรียนวงนอกซึ่งเด็กจะมีพฤติกรรมของคนพิการเยอะเช่นวันนี้ เด็กอาจจะส่งเสียงดังกว่าปกติเฮ้ยอยู่ไหนวะเพราะว่าเด็กมองไม่เห็นแปลว่าเขาต้องใช้เสียงในการที่โฟกัสหาเพื่อน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แต่คนข้างนอกไม่คุ้นเคยถ้างั้นเมื่อเขาออกไปอ่ะคนอาจจะตกใจในพฤติกรรมนี้ก็ได้
อ๋อ อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่แค่อัปเดตให้เขาฟังว่าอ๋อจริงๆแล้วมันมีวิธีแบบอื่นนะลูกเพื่อให้เขาค่อยๆปรับ
อืม
กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแบบนั้นเข้าไป
อืม
ที่จริงแบบเด็กก็ปรับฝั่งเดียวไม่ได้ดังนั้น
ใช่ทั้งสอง
อืม
โรงเรียนที่รอรับเขาอยู่อะก็คิดต้องเข้าใจด้วย
ต้องเข้าใจด้วย ใน
อ่ะเราเรื่องเต้นมาจากไหนคะน้องกาฟี่
เรื่องเต้นเต้นมาก่อนเข้าเดอะโนต
อ๋อ
<laughs> หมายถึงว่าที่บอกครับคือทอฟฟี่สนใจเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับ physical ร่างกายอยู่แล้วด้วยเรามองไม่เห็นเนาะเราเลยสนใจเรื่อง
ค่ะ
physical ค่อนข้างเยอะเพราะว่า ธรรมชาติคนตาบอดเราจะมีร่างกายอีกแบบหนึ่งถ้างั้นเนี่ยเราก็มองว่าร่างกายแบบนี้ที่จริงมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่า มันจะมีปัญหาในระยะยาวเพราะว่าเหมือนเราใช้ร่างกายผิด
อ่า
หมายถึงว่าเนี่ยสมมติว่านี่เราทอฟฟี่เดินอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ขาทอฟฟี่อาจจะเกร็งมากกว่าปกติซึ่งบางทีทอฟฟี่ไม่รู้
อืมอืม
ซึ่งในระยะยาวมันอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยแปลว่าเราก็สนืใจเรื่องนั้นว่า
อ ม
เต้นหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เราเข้าใจเรื่องของ physical ได้จัดการ physical ได้ดีมากขึ้นอย่างเงี้ยเราเลยไปเลือกเต้นเพราะว่าสุดท้ายไม่อยากเรียนมารยาทไทย
อ๋อ
<laughs> หรือไปจัดการท่าทางอะไรเงี้ยเลยคิดว่าอ๋อ
คลานเข่า
เต้นอาจจะเป็นทางออกที่ดีเพราะเหมือนเต้นเนี่ยมันทำให้เราเห็นมิติของร่างกายในหลายหลายภาพมากขึ้นเนาะอะไรเงี้ยมัน
อืม
เลยชอบเต้นของทอฟฟี่ทำเป็นsculpture อย่างเงี้ยครับเป็น sculpture ที่ให้คนนะครับสามารถมาจับท่าเต้นของทอฟฟี่ที่
ค่ะ
choreography ไว้ได้แล้วเขาสามารถเต้นตาม
อื ม
sculpture ที่ทอฟฟี่อ่ะเหมือนมันจะเป็นเส้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้คนไล่ๆเส้นมาจับมาแล้วที่จริงอ่ะมันคือท่าเต้นท่าหนึ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ
อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแปลว่าถ้าคนจับเงี้ยมันเป็นการดีไซน์ที่ทอฟฟี่ออกแบบท่าเต้นไว้แปลว่า
ค่ะ อ๋อ
อันนั้นก็เป็นไอเดียแรกที่ทอฟฟี่ทำเป็นชิ้นงานชิ้นแรกที่ในไอเดียที่อยากให้คนเนี่ยมาลองจับท่าเต้นทอฟฟี่หรือมามองงานเต้นทอฟฟี่อันนั้นก็เป็นไอเดียแรกที่เราได้จากศิลปะมาแล้วก็มันก็ถูกต่อยอดมาเรื่อยๆว่าศิลปะมันมาทำแบบไหนได้บ้างที่เพื่อให้คนเนี่ยดูงานแล้วได้แล้วเราสามารถเข้ากลับไปดูงานตัวเองได้เหมือนกัน
ค่ะ ในส่วนของโครงการที่ ทำอยู่คืออนิมา
อ่าฮะ
เออ
อนิมามาจากชื่อน้องคนหนึ่งชื่ออามีนา
อ่า อืม
ค่ะ
แล้วทรายอ่ะ ANIMA ใช่ไหมมันเกิดจากชื่อเขาแล้วสลับซึ่งพอสลับปุ๊บอ่ะมันแปลว่าจิตวิญญาณแอนิเมชันก็มาจากคำนั้นนะคะอนิมา
ค่ะ
อืม
ในการทำโครงการนี้มีเป้าหมายหรือมองเห็นว่าอยากให้เกิดอะไรขึ้นนะคะทั้งสองคน
ถ้าเป้าหมายตอนนี้ชัดเจนมากนะว่าอยากทำให้เกิด inclusive hub ขึ้นในโรงเรียน
อืม
ค่ะเป็นหลักสูตรหรืออะไรก็ตามที่โรงเรียนทั่วไปสามารถเอาไปใช้ได้เวลาที่มีเด็กพิการเข้าไปเรียนร่วม
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะหรือแม้กระทั่งโรงเรียนสอนคนตาบอดหรือสอนคนพิการเองควรจะมีศิลปะเข้าไปในหลักสูตร
อืม
ในแบบที่เป็นศิลปะบำบัดอย่างเงี้ยเพราะเขาต้องการไม่ใช่ศิลปะเพื่องานฝีมือหรืออะไรอย่างงี้แค่
อืม
อืม
เพียงอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
อืม
เพราะอนิมาพิสูจน์แล้วว่ามันทำให้คนคนหนึ่งมองเห็นโลกเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะ
ทัฟฟี่ล่ะคะ
เอาจริงๆทอฟฟี่มองว่าในตัวกลุ่มเองอะอย่างที่พี่สายบอกคือใน point เราคือเราอยากทำ inclusive hub ใช่ไหมแล้วอีกอันหนึ่งเรามองว่ามันอาจจะเป็นพื้นที่หนึ่งที่เชื่อมระหว่างคนทั่วไปกับคนพิการ
อืม
เข้ามาเจอกันได้ด้วยอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า พื้นที่แบบนี้ในสังคมค่อนข้างน้อยเพราะสุดท้ายเรามองว่า
ค่ะ
เรากำลังหาพื้นที่ที่พาคนสองกลุ่มนี้มาเจอกันแต่ว่า มันไม่ค่อยมีพื้นที่นั้นอย่างเงี้ยเรามองว่าให้อนิมาเป็นพื้นที่นั้นที่จะพาความแตกต่างมาเจอกันอย่างเงี้ยครับเราก็เลยอยากทำเป็นกลุ่มศิลปะหรืออะไรเงี้ยเราใช้ศิลปะเนาะเพราะสุดท้ายเราถนัดศิลปะเรามองว่าอนิมาอาจจะเป็นไอเดียแรกที่คนเห็นว่าโอเคเราเชื่อมคนจากศิลปะแต่จริงๆแล้วเราสามารถเชื่อมคน ได้ทุก skill หมดเลยอะไรเงี้ยแต่เราแค่ให้เห็นอะไรมาเป็นตัวตั้งต้น
อืม
เพื่อให้เขากลับไปทำในกลุ่มของตัวเองได้อย่างเงี้ยครับความพิการเองเรามองว่ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้คนพิการนะครับเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆหรืออาชีพใหม่ๆมากขึ้นอย่างเงี้ยเพราะจากที่เขาเคยมีแบบทางเลือกในการที่อ๋อวันนี้ฉันต้องไปเปิดหมวกร้องเพลงหรือฉันต้องเป็นขายลอตเตอรี่หรือฉันต้องเป็น
อืม ค่ะ อืม
call center อย่างเงี้ยเรามองว่า
อืม
วันนี้อาชีพศิลปินก็อาจจะเป็นอาชีพหนึ่งที่คนตาบอดหรือคนพิการอื่นๆสามารถเป็นได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ตัวคนพิการเองก็ต้องตอบคำถามได้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วบางที เรามักจะไปรอคนที่เข้ามาแก้ปัญหาให้เราว่า อีกฝั่งหนึ่งเขาจะคิดอะไรให้เราหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคนพิการเองเราไม่ได้มีเขาเรียกว่าmaterial
อ่า
ที่จะไปพูดกับเขาว่าจริงๆแล้วมันสามารถเป็นสิ่งนี้ได้หรือเป็นสิ่งนี้ได้ซึ่งเราไม่ได้ถูกอัปเดตตรงนั้นเยอะกับคนพิการแปลว่าเพราะว่าอะไรมันไม่ได้ถูกคิดมาจากกระบวนการออกแบบเข้ามาก่อนเพราะแต่มันไม่ได้แปลกนะเพราะมันไม่เคยถูกสอนเขามาตรงนั้นด้วยไงครับใช่
ค่ะ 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 อืมใช่ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยถึงอุปสรรคปัญหาในการทำงานกันในช่วงคำในใจค่ะ จากเป้าหมายที่ตั้งใจพาความแตกต่างมาเจอกัน เพื่อให้สังคมเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของคนตาบอด และเพื่อเปิดโอกาสให้สัมผัสประสบการณ์ และการเรียนรู้ใหม่ๆ เพื่อเปิดโลกและโอกาสในชีวิต จนมาเป็นโปรเจกต์มากมายค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะคะ ว่าทั้งคู่ตกผลึกจากชีวิต และการพัฒนางานต่างๆ ยังไงกันบ้างค่ะ พี่ชายคะ ทำหลายโปรเจกต์มามากมายอะนะในเรื่องของการทำโครงการเพื่อที่จะมาสอนน้องๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้รับการสนับสนุนยังไงบ้าง
ก็หลายๆโปรเจกต์ก็จะใช้วิธีระดมทุนค่ะจากเพื่อนๆของทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จากคนที่เขาสนใจโปรเจกต์นี้จริงๆดังนั้นแบบสิ่งที่เราต้องการมันไม่ใช่แค่เงินน่ะมันคือแบบบางทีอาจจะเป็นแรงเป็นอาสาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะยินดีที่จะ
ค่ะ
อืม
มาช่วยอย่างจัดเวิร์กช็อปครั้งหนึ่งก็ต้องการอาสาหรือที่ทรายเรียกว่า buddy อ่ะในการที่จะแบบสมมติน้องตาบอดหนึ่งคนก็ต้องการ
อืม
buddy หนึ่งคนในการพาเขาหยิบจับโน่นนี่หรือไปโน่นมานี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งเราทำกับคนตาบอดเยอะอย่างเงี้ยเราก็ต้องการ
ค่ะ ค่ะ
buddy เยอะ
การ donate จากเพื่อนๆจากคนรู้จักช่วยกันเอง
ใช่ก็ช่วยกันเองอืมใช่ค่ะ
ในส่วนองค์กรต่างๆมีมาสนับสนุน support บ้างไหมคะ
ถ้า support อันนั้นน่าจะเป็นเอกชนมากกว่าภาครัฐอย่างเงี้ยครับมันจะเร็วกว่าและมันง่ายกว่าด้วยอะไรเงี้ยจริงๆกับทางภาครัฐเขามีพื้นที่ที่ชัดเจนเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะตอนนี้เราอาจจะต้องการพื้นที่ตรงนั้นเพื่อให้เรา work กับสิ่งนั้นต่อเพราะตอนนี้ ค่าใช้จ่ายที่สูงก็คือในการเช่าพื้นที่อย่างเงี้ยครับเรามองว่าถ้าเราตัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้แล้วมีทางภาครัฐเข้ามาสนับสนุนเชิงพื้นที่ที่เราอ่ะมีพื้นที่ประจำหรือพื้นที่ที่เป็น
อืม
community เพื่อให้คนพิการเข้ามาตรงนี้ได้มันจะดีต่อองค์กรที่ทำเรื่องของพิการมากขึ้นอย่างเงี้ยครับใช่
ค่ะ ค่ะ ก็คือในส่วนของภาครัฐเนี่ยก็ยังไม่ได้มีมาสนับสนุนในการทำงาน
ใช่
ขนาดนั้นใช่
ขนาด
เพราะว่า
ค่ะอืม
นั้น
จริงๆการทำงานด้านเนี้ยเมื่อกี้นี้คุยนอกรอบเนอะมันมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ใช่
ใช่ค่ะโหทำงานศิลปะเยอะแน่นอน
สีเสือ
ใช่แล้วก็เรื่องคนพิการอีก
ค่ะสีเฟรม
อืม
หมายถึงว่าคนพิการมันก็ต้องมาดูปัจจัยว่าที่มันค่าใช้จ่ายเยอะมันต้องมาดูเรื่องว่า คนพิการต้องอาจต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการออกมาข้างนอกเยอะอีก
ใช
ใช่
อย่างเงี้ยครับเพราะว่าสุดท้ายเราไม่สามารถใช้ขนส่งสาธารณะได้อย่างเต็มที่ขนาดนั้นแปลว่ามันจะมีเรื่องของ
่ ค่ะ ค่ะ
budget ในการที่เขาต้องจ่ายอะไรที่เกินกว่าเหตุ
อืม
แล้วก็รายได้ของเขาไม่ได้
อืม
support ตรงนั้นขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับแปลว่ามันก็ยากเนาะก็คือมันอาจจะเป็น choice ที่2ในการที่เขาออกมาจากงานประจำอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่างานประจำมันเงินก็ยังไม่ได้
อ่า
support เยอะขนาดนั้นนึกออกไหมครับแล้วก็มันมีรายได้ของการเดินทางอีก
ใช่ ครูทรายคะในส่วนของการทำงาน ของครูทรายเนี่ยทั้งเป็นจิตอาสาทั้งไปเป็นครูสอนทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ยทำงานกับทราบมาว่านอกจากคนพิการก็มีทำงานกับคนทั่วๆไปด้วยนะคะได้เอาประสบการณ์จากตรงนั้นเนี่ยมาตกผลึกในความคิดยังไงบ้างคะ
อือหือ มันไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> มัน nothing ก็คือบอกว่าเราก็แค่ทำหน้าที่ของเราตอนที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะถึงจุดหนึ่งตอนหนึ่งที่ถ้าเราทำสำเร็จก็ดีไปถ้าทำไม่สำเร็จเราก็ตายจากไปก่อนที่มันจะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองหาอะไรที่มันยั่งยืนมากกว่าที่คุยกันเมื่อกี้อาจจะเป็นแบบ
อืม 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 อืม
หลักสูตรหรืออะไรบางอย่างที่เราสามารถเอาเข้าส่วนกลางแล้วทุกอย่างกระจายออกไปตามโรงเรียนต่างๆได้อย่างเงี้ย
อืม
เพื่อให้มันอยู่ตรงนั้นให้ได้นานที่สุดนานกว่าชีวิตเราอย่างเงี้ยอืม
อืม
ก็อยากจะทิ้งองค์ความรู้ที่ประสบการณ์ทั้งหลาย
ค่ะ
อืม
เอาไว้ให้กับคนรุ่นใหม่
ใช่
เพื่อเอาไว้ใช้อะเนอะ
ค่ะใช่ถ้ามีใครมาต่อยอดเอาไปเลยอย่างเงี้ย
น้องท็อฟฟี่ล่ะคะ
ใน step ชีวิตทอฟฟี่เองครับหมายถึงว่าตอนนี้ทอฟฟี่มองทุกวันอะเป็นกำไรชีวิตทอฟฟี่หมดแล้ว
อืม
เพราะเหมือนเรามองว่าจริงๆอะตอนนี้ตายได้เลยไม่ค่อยติดค้างเรื่องอะไรกับชีวิตเท่าไหร่มัน
เออคุยเรื่องตายกันทุกวันทุกวันนี้ตาย
<laughs> ใช่
จริงเหรอ
ได้ยังเออคิดว่าได้แล้วแหละอย่างเงี้ย
ใช่เพราะมันสำคัญเนาะหมายถึงว่า
เหรอ
เออใช่
บางทีเราไม่อยากตายเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรบางอย่าง
ห่วงกังวล
หรือเรากังวลอะไรบางแต่ว่าหมายตัวทอฟฟี่เองทอฟฟี่ไม่ค่อยกังวลกับตัวเองเท่าไหร่หมายถึงว่ามัน
ได้ทำทุกอย่างที่ตัวเองชอบแล้ว
ใช่เรา complete กับอะไรบางอย่างของเราแล้วเราเลยบอกว่าถ้ายังมีชีวิตในทุกๆวันได้มันคือการมีกำไรในชีวิตถ้างั้นเราแค่เก็บเกี่ยวกำไรแล้วการเป็นคนตาบอดทำไมมันแย่จังในสังคมไม่โอเคเลยแต่เพราะความพิการของเขามันยังทำให้ชีวิตเขาดีไม่ได้
อืม อ่า
แต่วันนี้เรามองว่าความพิการที่เราเป็นอ่ะเอ้ยมันทำให้ชีวิตเราดีเว้ยจะเห็นหรือไม่เห็นเรามองว่ามันขึ้นอยู่กับว่า เราเจอประสบการณ์แบบไหนในชีวิตมากกว่าอย่างเงี้ยครับมากกว่าแต่แปลว่าแต่ทอฟฟี่โชคดีที่ทอฟฟี่ความมองไม่เห็นมันทำให้ชีวิตทอฟฟี่อาจจะดีมากกว่าตอนมองเห็นก็ได้
น้องทอฟฟี่พูดเนี่ยก็ทำให้ตัวพี่มองว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่า positive thinking หรือเปล่ามอง
อือฮึ
อืม
ในเรื่องดีบางคนก็อาจจะมองอีกมุมนึงก็ได้แต่
ใช่
อืม
นี่
อือฮึ
ศิลปะมาช่วย
ใช่แล้วแบบมันเปลี่ยนแปลงได้สมมติว่าถ้าเราลงสีผิดเราไม่เห็นต้องฉีกกระดาษทิ้งเลยอะเรามานั่งดูดีกว่าว่าเมื่อกี้เราทำอะไรลงไปเราแก้ไขมันได้ไหมเราหมุนภาพได้ไหมเราลงสีอื่นได้ไหมมันมีอีกหลายวิธีที่ทำให้เราเปลี่ยนภาพนี้ให้เป็นในแบบที่เราชอบหาความเป็นไปได้ใหม่ให้กับชีวิตตัวเอง
อืม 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 ใช่ ใช่
ทั้งสองคนถ้าเกิดให้มองย้อนกลับไปตัวเองในอดีตมีสิ่งไหนที่อยากจะกลับไปแก้ไขบ้างไหมคะ
อืม
คิดว่าไม่มีเพราะว่าสมมติวันนี้ทอฟฟี่บอกว่าถ้าทอฟฟี่กลับไปแก้ไขให้ตัวเองมองเห็นได้ไหมก็ไม่อยากให้ตัวเองมองเห็น
อืม
นึกออกไหมครับเพราะว่าสุดท้ายเรามองว่าการมองเห็นเราอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ถ้างั้นน่ะไม่เลือกไปแก้ไขให้ตัวเองมองเห็น
ค่ะ
<laughs> มองไม่เห็นดีกว่า
ค่ะ ใช่นะคะ
ไม่มีค่ะ
อืม
อืมเหมือนกันเลย
อืม
<laughs> ใช่ไม่มีค่ะอืม
ดี เพราะฉะนั้นศิลปะสามารถช่วยในการที่จะแก้ไขจุดๆนั้นได้ไม่ต้องย้อนกลับไปในอดีต
ก็
อืม
จริงๆมันเป็นปัจเจกเนาะเราอาจจะมีคนบอกว่าอยากกลับไปแก้ตรงนั้นโน่นนี่อะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะว่าถ้าแก้แล้วเขาจะรู้สึกดีขึ้นอะไร
อืม แก้ไข อืม
อื
อย่างเงี้ยแต่เราแค่
ใช่
ม
รู้สึกว่าถ้ากลับไปแก้ได้มันก็คงไม่ได้รู้สึกดีไปกว่านี้มั้งเอออย่างเงี้ยค่ะ
เรา ดีขึ้น เรายังหาจุดที่เข้าไปแก้แล้วมันดีขึ้นมากกว่านี้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับเรามองว่า
อืม
อืม
จะทำยังไงให้ชีวิตแต่ละวันเนี่ยมันดีมากกว่านี้ได้ดีกว่ามันง่ายกว่า <laughs> มันง่ายกว่ามันดูแบบจริงกว่าในชีวิตเราอะไรเงี้ยใช่
อืม
สุดท้ายแล้วอยากให้ทอฟฟี่ พูดถึงคนพิการในสังคมหน่อยสิคะ
ครับ
คม
ก็จริงๆแล้วเราพูดไปทุกครั้งนะว่าจริงๆแล้วโอกาสในชีวิตอ่ะมันเราจะมักจะเจอคนพิการหลายๆประเภทค่ะว่าอยากให้สังคมเปิดโอกาสให้ฉันจังเลยอยากให้สังคมมองฉันเหมือนคนทั่วไปจังเลยอย่างเงี้ยถ้างั้นเนี่ยในสิ่งที่เราอยากฝากเพิ่มเติมให้กับคนพิการที่รู้สึกแบบนี้เนาะหรือเขาสื่อสารประเด็นแบบนี้ อยากให้ลองกลับไปว่าวันนี้ โอกาสที่อยากจะได้คืออะไร บอกเราหน่อยบอกคนในสังคมหน่อยว่าวันนี้ฉันอยากทำอะไรหรือฉันอยากเป็นอะไรเพื่อเมื่อเราสื่อสารสิ่งนี้ออกไปอ่ะมันจะมีคนสักคนหนึ่งอ่ะที่เห็นตรงนั้นอ่ะแล้วสิ่งนั้นมันจะไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยครับคิดไว้ว่าเราทำได้หมดเลย
อืม
แค่หลักคิดเดียวคือที่เราทำไม่ได้เพราะว่าโลกใบนี้มันถูกคิดมาจากการมองไม่เห็นมาก่อน
ค่ะ
วิธีการเรียนต่างๆมันเราเลยทำไม่ได้แค่นั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเมื่อคุณมองไม่เห็นนะคุณแค่เอาความมองไม่เห็นไปออกแบบในสิ่งที่คุณต้องการทำแค่นี้มันก็จะเป็นของคุณแล้วเท่านั้นเอง
อืม อืมอืม
อืม
ใช่ละคะ
อืมทรายไม่ได้ต้องการให้นักเรียนของทรายวาดรูปเก่งหรือวาดรูปสวยหรือเป็นนักศิลปะที่แบบสุดยอดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเราแค่ต้องการให้เขาอะมองตัวเองเป็นงานศิลปะให้ได้
อืม
ว่ามันผิดพลาดได้ว่าบางทีมันก็สวยบางทีมันก็ไม่สวยบางทีเปลี่ยนมุมมองนิดนึงมันก็จะดีขึ้นแล้วอย่างมองชีวิตมองสีเข้าใจสีอย่างเงี้ยมันอยู่ในทุกอนูของชีวิตเขาหมดเลยอะถ้าเขาเข้าใจศิลปะเขาก็จะเข้าใจชีวิต
อืม อืม
เหมือนอย่างที่เราอาจจะได้ยินในคำพูดท็อปฟี่หลายๆคำเนาะการที่แบบเปรียบเทียบหรืออะไรบางอย่างที่ทั้งที่เขาหลายคนบอกว่าเขามองไม่เห็นสีด้วยซ้ำเขาจะรู้ได้ยังไงแต่จริงๆแล้วถ้าเขาเข้าใจศิลปะแล้วอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> บอกไม่ถูกไม่มีคำจำกัดความที่มันแน่ชัดเนาะหรือว่าแบบความหมายของชีวิตตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันง่ายแค่เนี้ยเลยอะว่าถ้าเข้าใจ ศิลปะได้อะมันก็เข้าใจแล้วอะอืมค่ะ
อืม
อืม วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ